ค่ะ สวัสดีค่ะ วันจันทร์ที่ 13 ธันวาคมนะคะ พุทธศักราช 2564 วิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องการเขียนจดหมายลาครูกันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอนะคะ เรื่องการเขียนจดหมายลาครู แล้วเดี๋ยวให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดนะคะ หน้า 118 แล้วก็หน้า 119 ด้วยกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เรามาดูส่วนประกอบของจดหมายก่อนมีอะไรบ้าง <coughs> 1 ที่อยู่นะคะ ก็เขียนชื่อที่อยู่ของผู้เขียน 2 วันที่นะคะ ก็ใช้วันที่เขียนจดหมายว่าวันที่เท่าไหร่ แล้วคำขึ้นต้นนะคะ คำขึ้นต้นถ้าเกิดจดหมายลาครู ก็ต้องบอกว่าเรียนคุณครูประจำชั้น เนื้อความนะคะ ก็จะต้องเป็นเกี่ยวกับลาป่วยหรือว่าลากิจ คำลงท้ายนะคะ ก็ต้องบอกด้วยความเคารพอย่างสูง แล้วก็มีบุคคลรับรองด้วยนะคะว่า คือผู้ปกครองนักเรียนเองที่รับรองค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกัน
สวัสดีนักเรียนชั้นป .3 ทุกคนนะคะ วันนี้ครูทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการเขียนจดหมายลาครูในวิชาภาษาไทยค่ะ การเขียนจดหมายลาครูมีความจำเป็นและมีความสำคัญมากนะคะ ค่อยๆศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจไปพร้อมคุณครูได้เลยนะคะ หนูอ่านไปพร้อมครูได้เลยค่ะ จดหมายลาครูมีความสำคัญอย่างไร จดหมายลาครูเป็นการเขียนหนังสือเพื่อบอกกล่าวหรือแจ้งวัตถุประสงค์หรือเหตุจำเป็นที่จะต้องหยุดเรียนกับครูประจำชั้นหรือครูที่ปรึกษา เช่น เมื่อเกิดเจ็บป่วยหรือมีกิจธุระจำเป็นที่ไม่สามารถไปเรียนได้ เราสามารถส่งจดหมายเพื่อขอลาครูได้นะคะ จดหมายลาครูแบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือ 1. จดหมายลาป่วย เป็นการเขียนจดหมายถึงครูประจำชั้นเพื่อขอลาหยุดเรียน เนื่องจากเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ผู้ลาสามารถส่งจดหมายด้วยตนเองในวันที่ไปโรงเรียนหลังจากหายป่วยได้ค่ะ 2. จดหมายลากิจ เป็นการเขียนจดหมายถึงครูประจำชั้นเพื่อขอลาหยุดเรียน เนื่องจากมีความจำเป็นต้องหยุดทำธุระในวันที่เปิดเรียน ผู้ลาสามารถส่งจดหมายก่อนได้นะคะ ก็คือสมมติว่าผู้ปกครองพาหนูไปต่างจังหวัดไปเยี่ยมญาติ ไปธุระในตัวเมืองพังงาอย่างนี้ค่ะ หนูแจ้งคุณครูแล้วก็เขียนใบลาก่อนล่วงหน้านะคะ แต่ถ้าเป็นใบลาป่วยก็คือหายแล้วเขียนส่งได้ทีหลังนะคะ การใช้คำต่างๆเขียนจดหมายลาครู อันนี้ต้องจำนะคะ คำขึ้นต้นและคำลงท้าย คำขึ้นต้นใช้คำว่า เรียนครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่เคารพค่ะ คำลงท้ายใช้คำว่า ด้วยความเคารพอย่างสูงนะคะ ต่อไปการเขียนแทนตนเองและคุณครู สรรพนามที่ใช้แทนตัวผู้เขียนหมายถึงแทนตัวหนูนะคะ ถ้าเป็นเด็กผู้ชายใช้คำว่า กระผม ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงให้ใช้คำว่า ดิฉันนะคะ ต่อไปสรรพนามที่ใช้แทนบุคคลก็คือคุณครูนั่นเองค่ะ ส่วนประกอบของจดหมายลาครูส่วนมี 1. ที่อยู่ คือที่อยู่ของผู้เขียนที่อยู่ของหนูนะคะ 2. วันที่คือวันเดือนปีที่ใช้เขียนจดหมายลานะคะ 3. คำขึ้นต้นที่ได้พูดไปแล้วเมื่อกี้ก็คือ เรียนครูประจำชั้น ประถมศึกษาปึ๊บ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 ที่เคารพค่ะ 4. เนื้อความ บทความที่เขียนลาคือสาเหตุของการลานะคะ 5. คำลงท้ายด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ 6. บุคคลรับรองอันนี้เป็นส่วนที่ผู้ปกครองจะต้องเซ็นและก็ลงนามให้ด้วยนะคะ ถึงจะสมบูรณ์ค่ะ ต่อไปเป็นตัวอย่างการเขียนจดหมายลากิจ ตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างในการสอบ NT ปี 2562 นะคะ มีความสำคัญมากค่ะ ถ้าหนูจำไม่ได้หนูก็จะไม่ได้คะแนนในส่วนนี้ค่ะ ส่วนแรกก็คือเป็นส่วนของที่อยู่อยู่ด้านบนสุดขวามือ ถัดลงมาจะเป็นวัน เดือน แล้วก็ปีนะคะ ต่อไป ส่วนล่างมาอีกชิดเส้น แต่ไม่ได้ชิดหน้ากระดาษตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเว้นไว้ประมาณ 1 นิ้ว เรียนครูประจำชั้น ประถมศึกษาปีที่ 3 ที่เคารพนะคะ ต่อไปในส่วนของเนื้อความ เนื่องด้วยคุณพ่อจะพากระผมไปเยี่ยมคุณปู่กับคุณย่าที่ต่างจังหวัด ทำให้ไม่สามารถมาเรียนได้ จึงขอลาหยุดเรียนเป็นเวลา 2 วัน ในวันที่ 14-15 กุมภาพันธ์ 2563 เมื่อกระผมกลับมาแล้วจะมาเรียนตามปกตินะคะ ต่อไปเป็นส่วนของย่อหน้าอีกย่อหน้าหนึ่งนะคะ ก็คือจึงเรียนมาเพื่อขออนุญาตนะคะ แต่ถ้าเป็นใบลาป่วยจะไม่ได้เขียนแบบนี้นะคะ ต่อไปคำลงท้ายเขียนว่าอะไรแล้วนะคะเมื่อกี้ ด้วยอะไรนะคะ ด้วยความเคารพอย่างสูงแล้วก็เซ็นชื่อนักเรียนนะคะ ต่อไปส่วนล่างสุด ด้านล่างสุดเป็นคำรับรองค่ะ ขอรับรองว่าเป็นความจริง ชื่อผู้ปกครองนะคะ ตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างนี้เป็นจดหมายลาป่วย เป็นตัวอย่างข้อสอบของ NT ปีที่แล้วที่พี่ป.4 ปีนี้ค่ะ ปีปัจจุบันเขาทำได้เต็มทุกคนเลยนะคะ เขาฝึกกับครูเยอะมากค่ะ บอกไม่ได้ค่ะว่ากี่ครั้งไม่น้อยกว่า 50 ครั้งได้ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นใบลาป่วยนะคะ ส่วนบนสุดก็คือส่วนของที่อยู่เหมือนกันเลย แล้วก็วันที่ค่ะ วันเดือนปีนะคะ ส่วนนี้จะได้คะแนนหรือไม่ได้หนูจะต้องจำไม่ได้นะคะ คำขึ้นต้นเขียนว่า เรียนครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่เคารพค่ะ เห็นไหมคะ ต่อไปในส่วนของเนื้อความ เนื่องด้วยดิฉันปวดศีรษะมาก จึงไม่สามารถมาเรียนได้ จึงขอลาหยุดเรียนเป็นเวลา 2 วัน ตั้งแต่วันที่ 10-11 กรกฎาคม 2563 เมื่อดิฉันหายป่วยแล้วจะมาเรียนตามปกตินะคะ ส่วนย่อหน้าที่ 2 ก็คือจึงเรียนมาเพื่อทราบ เมื่อกี้ถ้าขอไปกิจธุระขอลากิจจะเขียนว่าอะไรนะคะ จึงเรียนมาเพื่อขออนุญาตใช่ไหมคะ แต่อันนี้คือแจ้งให้คุณครูทราบก็ใช้คำว่าจึงเรียนมาเพื่อทราบนะคะ เลข 2 ตรงนี้จะเป็นในส่วนของคำลงท้าย อันนี้หนูก็ต้องจำนะคะ หนูจะต้องเขียนได้หมดเลย ด้วยความเคารพอย่างสูง แล้วก็ชื่อนักเรียนนามสกุลนะคะ ส่วนที่ 3 เห็นไหมคะ อันนี้เป็นตัวอย่างในการสอบ คือถ้าหนูจำไม่ได้หนูก็จะไม่ได้คะแนนในส่วนนี้นะคะ ข้อ 3 ก็คือ ขอรับรองว่าเป็นความจริง เป็นชื่อผู้ปกครองนะคะ และตรงนี้ก็เขียนว่าผู้ปกครองค่ะ กิจกรรมท้ายคลิปวันนี้ที่หนูร่วมทำกับคุณครูนะคะ ให้นักเรียนเขียนจดหมายลาครู ส่วนของเนื้อความ ลงในสมุดด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ ขอลายมือสวยๆ ตัวกลมหัวกลม ตัวตรงๆเต็มบรรทัดนะคะ จดหมายลาในส่วนของเนื้อความนี้ หนูสามารถเขียนลากิจหรือลาป่วยก็ได้ ให้หนูใส่ว่าไปไหนทำอะไรเป็นอะไรทำไมถึงขอลานะคะ จะลา1วัน 2 วัน 3 วันก็ได้ค่ะ อันนี้
ค่ะ นักเรียนดูคลิปวิดีโอจบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูมีงานนะคะ ให้นักเรียนทำลงในแบบฝึกหัดทักษะภาษานะคะ นักเรียนเปิดไปเลยนะคะที่หน้า 118 นะคะ อันนี้หน้า 118 นี่นะคะ แล้ว 119 นะคะ ให้นักเรียนนะคะเขียนจดหมายลาป่วย นะคะ ตามรูปแบบที่นักเรียนได้ศึกษาจากคลิปวิดีโอนะคะ และหน้า 119 ก็เขียนชื่อที่อยู่ผู้ส่งก็คือชื่อนักเรียน และผู้รับก็เขียนชื่อคุณครูไปนะคะ คุณครูธนพร ตรงหน้าคลิปมีแล้วเขียนให้ถูกนะคะ โรงเรียนวัดโพงมะเดื่อ ตำบลโพงมะเดื่อ อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐมนะคะ แล้วข้อ 5 ให้นักเรียนเขียนบทสนทนานะคะ เกี่ยวกับ คุยกันระหว่างเพื่อนกับนักเรียน อ่ะตัวอย่างเช่น นักเรียนคุยว่า มิว เสาร์อาทิตย์นี้เธอไปเที่ยวที่ไหน อ่ะ มิวก็คือเพื่อน เพื่อนที่จะบอกว่า เราจะไปเที่ยว ชะอำ เพื่อนก็จะถามว่าไงต่อ เธอไปกับใครบ้างล่ะ นักเรียนก็ตอบว่า อ๋อ ไปกับพ่อแม่ แล้วก็น้องเรา อันนี้นะคะ นักเรียนอาจจะเขียน เรื่องอื่นก็ได้นะคะ อ่ะ คือหน้า 118 แล้วก็ 119 นะคะ แบบฝึกหัด ทีนี้ นักเรียน อาจจะศึกษา ได้นะคะ ว่ารูปแบบการเขียนจดหมายลาป่วยลากิจเนี่ย มีรูปแบบอย่างไรนะคะ ในหนังสือภาษาพาทีนะคะ อันนี้ในหนังสือภาษาพาที นะคะ อีกเล่มหนึ่งที่อ่านนะคะ ในหน้า 145 นะคะ อันนี้คือรูปแบบการเขียนจดหมายนักเรียนก็ดูรายละเอียดว่า เราจะต้อง เว้นตรงเนี้ย เท่าไหร่ แล้วคำขึ้นต้นเขียนตรงนี้ นะคะ เนื้อความเขียนตรงไหน ตรงนี้คืออะไร ครึ่งกระดาษนักเรียนศึกษาได้ อ่ะ นี่นะคะคือตัวอย่างการเขียนจดหมายลาป่วยนะคะ นักเรียนดูเว้นให้ดีๆนะคะ นี่ ระยะ มันต้องตรงกันเห็นไหมคะ ตรงนี้ก็ต้องตรงกับตรงนี้นะคะ ตรงนี้ต้องตรงกับตรงนี้นะคะ นี่ต้องตรงกัน อ่ะ ในหน้า 147 นะคะ อันนี้คือตัวอย่างการเขียนจดหมายลาป่วยนะคะ อันนี้คือตัวอย่างการจ่าหน้าซองนะคะ มีนะคะ ชื่อที่อยู่แล้วก็ชื่อผู้รับนะคะ ค่ะ งานของนักเรียนก็มี 2 หน้าคือหน้า 118 กับหน้า 119 นะคะ เมื่อนักเรียนเสร็จแล้วนักเรียนถ่ายรูปส่งคุณครูนะคะ มาไลน์ส่วนตัวได้เลย นะคะ เพราะครูจะได้เปิดได้ง่ายนะคะ แล้วก็สะดวกต่อการ เช็คให้คะแนนนะคะ ว่าส่งแล้วส่งแล้วนะคะ แล้วก็จะได้ตรวจคืนนักเรียนไปนะคะ ขอบคุณนะคะวันนี้ จบแค่นี้ก่อนนะคะ